สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนฮะ ผม Tee Pattaya นะ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวคันนี้นะครับเทียน่า รถคันนี้นะครับเป็นนิสสันเทียน่าครับปี 05 ปกติแล้วคันนี้ขายอยู่ประมาณ 225,000 ครับ วันนี้ครับเศรษฐกิจแบบนี้ยอมขายขาดทุนครับ เพียงแค่150,000เท่านั้นครับ สนใจติดต่อครับที่ผมไลฟ์สดไปนะครับ ที่ว่าหลายๆคนที่ยังไม่เห็น ภายในครับ วันนี้ผมจะโชว์ภายในให้ทุกคนดูว่าภายในสวยไหม คันนี้ยังไม่ติดมัดจำครับ คันนี้ยังอยู่นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ inbox มานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างในนะฮะ ข้างในเป็นเบาะหนังนะครับ และพวงมาลัยนะครับจะเป็นลายไม้นะฮะ คอนโซลหน้าฮะจะเป็นลายไม้สวยมากครับ ตรงเกียร์เห็นไหมครับ ตรงเกียร์เห็นครับ จะมีมันจะเป็นลายไม้นะครับ <coughs> ตัวนี้ครับเป็น เบาะจะมีริ้วรอยนิดหนึ่งนะครับ คือตามสภาพนะครับ จะมีริ้วรอยนิดหนึ่ง ข้างหลังนะฮะห้องผู้โดยสารกว้างมากเลยครับ ตัวนี้ถ้าเกิดซื้อใหม่ๆก็อยู่ประมาณ ล้าน 4 ล้าน 5นะครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นรถที่ราคาค่อนข้างจะแพงนะฮะ แต่ว่าสำหรับมือสองแล้วนะครับ เป็นอะไรที่ถูกมากครับ เป็นอะไรที่แบบราคาแบบ ย่อมเยาวมากครับ
ย่อมเยามากครับ
ตัวนี้นะครับผมขายอยู่ประมาณ ไม่ได้ขายอยู่ประมาณคือขายอยู่150,000เลยครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะฮะ ที่อยากจะซื้อเอาไปใช้นะครับ คุ้มครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ เครื่องดีฮะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจจะเป็นแบบนี้นะฮะ จะเป็นตัวที่ว่าเป็นตัวท็อปนะครับ กุญแจจะเป็นประมาณนี้นะฮะ คือไม่ต้องเสียบนะฮะ ก็คือหมุนตรงนี้ได้เลย เครื่องค่อนข้างจะนิ่งครับ แอร์เย็นครับผมครับ คือรถพร้อมใช้อะฮะ ผมก็ขับทุกวันนะครับ ผมก็ขับเอาไปใช้ทุกวันนะครับ ตัวนี้ฮะ ปุ่มเห็นไหมครับ ปุ่มฮะ จะบิดเลยครับ บิดสตาร์ทได้เลยครับ อ่าฮะ เครื่องครับดีครับ ไมล์อยู่ประมาณ150,000ครับผมครับ ถือว่าวิ่งไม่เยอะครับ รถเป็นรถปี 05 นะครับ รถปี 05 นะครับผมครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู ข้างหลังนะครับ ที่เก็บของนะฮะว่าจะกว้างแค่ไหนฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะรถรุ่นนี้ที่เปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับ เห็นไหมครับ ข้างหลังกว้างมากเลยครับ คือกระเป๋า2ใบ3ใบเอาอยู่ครับ นะฮะ ถือว่ากว้างมากรถคันนี้ครับ ครับเป็นไงบ้างครับรถคันนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่สนใจที่กำลังหารถใช้อยู่นะครับก็เชิญติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมติดต่อที่ Facebook นะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะให้นะครับตัวนี้นะครับถ้าเกิดเป็นสีขาวอะยังราคายังแพงอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าถูกกว่านี้นะครับผมเชื่อว่าหาไม่ได้ครับอาจจะเป็นสีเทาสีอื่นนะครับสีดำอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นสีขาวมุกครับ ถ้าเกิด ตัวนี้สภาพถ้าพูดถึงสภาพอยู่ประมาณ 85% ครับแต่อาจจะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับเห็นไหมครับอาจจะมีริ้วรอยนิดหน่อยแต่ว่าผมขายขาดทุนตัวนี้ผมเพิ่มไม่มีประกัน2บวกให้นะฮะแล้วก็ ผมลงแม็กให้นะฮะแม็กสวยงามนะครับเห็นไหมครับจริงๆแล้วคันนี้ ถ้าเกิดราคาเนี้ยผมเชื่อว่าหาไม่ได้นะครับราคาเนี้ยผมขายตอนนี้นะครับผมขายได้เลยครับราคาถ้าเกิดหน้าเต็นท์นะครับขายอยู่ประมาณ 225,000 ครับแต่วันนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมยอมขายขาดทุนฮะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ โอเคนะครับผมครับก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะฮะก็ ยังไงก็แล้วแต่เราต้องขอบคุณทุกคนฮะที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดนะครับไม่ว่าจะ พ่อค้ารถยนต์มือสองทั่วประเทศไทยนะที่กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะแล้วก็มีการโทรมาให้กำลังใจนะฮะในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะผมเชื่อว่าทุกคนนะครับก็ ทุกคนก็คงจะลำบากเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าใครลำบากมากลำบากน้อยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจรถตัวไหนรุ่นไหนนะครับก็ปรึกษาได้ฮะก็เข้าไปที่ Facebook นะฮะ Tee Pattaya นะครับก็ขอบคุณจริงๆนะฮะที่ติดตามกันนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้บางคนก็โทรมานะมีลุงหลายๆคนที่โทรมาให้กำลังใจมีน้องหลายๆคนที่โทรมาให้กำลังใจให้สู้นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันครับขอบคุณมากสำหรับทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ